มามาครับพี่น้อง อาหารจานด่วนครับวันนี้ ซื้อมาไม่ได้กินครับเมื่อวาน แกะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเข้าเวฟเลยครับ ลืบ เดี๋ยวมารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เลือกเมนูครับ เริ่มทำงานครับ รอแป๊บนึงครับ เพื่อการไม่เสียเวลาครับ น้ำจิ้มครับ แกะเลยครับ แกะยากครับ เสร็จแล้วก็เทเลยครับ ออกเย็นๆนิดนึงครับน่าจะไปเวฟ เตรียมจานใส่ข้าวเลยครับ พร้อมตักข้าวครับ ว้าวข้าวร้อนๆสวยแซ่บมากครับ นี่ครับ ตัวเล็กแต่กินจุครับ โอเค เรียบร้อย น่าจะได้ที่แล้วครับ โอเค โอ้กำลังสวยเลยครับ ว้าวว้าวว้าวร้อนร้อนร้อนครับร้อน เดี๋ยวจะเอาน้ำจิ้ม อุ่นสักหน่อยครับ โอเค หมูพร้อม น้ำจิ้มพร้อม ข้าวพร้อม เมนูจานด่วนของผมเสร็จแล้วครับ กินด้วยกันครับ